เกมเริ่มขึ้นครับ หมู่บ้านริมทะเลสาบกับน้องนักปรุงน้ำหอม มีคนป่ากบหูอยู่ครับ ฮันเตอร์ยังไม่เห็นนะครับ มีเพื่อนวิ่งผ่านริมชายหาดไป ท้ายเรือป่ะตรงนั้นนะ น้ำหอมกับน้ำหอมครับ ใครเอ่ย ถ้าไม่ใช่ทนายเราไม่ซ่อมด้วยครับ แยกกันซ่อมจะเครื่องจะเร็วกว่านะครับ แต่ว่า The Ripper อยู่ริมชายหาด แต่ว่าแยกถ้าซ่อมด้วยกันจะได้ตังค์เพิ่มอ่ะ <laughs> ขออนุญาตซ่อมรวมกันนะ กลับ <laughs> เอาแต่ใจเชียวเราเนี่ย คือถ้าซ่อมกับเพื่อนมันจะได้คะแนนรวมกลุ่มอ่ะ น้องคนป่ากบหูอยู่ครับ ฮันเตอร์จ่ายบิง The Ripper วิ่งผ่านหน้าเราไปครับ ไล่ใครไม่รู้มองไม่เห็น ไล่เซียนะครับ ไล่เซีย คนป่าประคองอยู่ครับ เยี่ยมครับผม เดี๋ยวเราวิ่งกบรอยเท้านิดนึง เผื่อเขาจะเห็นรอยเท้าเรามาทางนี้นะ น้องบอกเจอแจ็คแล้วกดปืนพอดีครับผม ทางลับอยู่ตรงนี้นะครับ จำไว้เราเนี่ย ข้างในก็มีเครื่องนะ น้องบอกฮันลุมดีนะ เครื่องเสร็จไวนะ เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าฮันลุมก็ต้องแก้ด้วยเครื่องต้องเสร็จไวนิดนึง นักคริกเก็ตล้มครับ เครื่องตรงนี้เสร็จแล้ว มีตรงไหนอีกบ้าง 3 เครื่องครับผม โอ้โห ไม่รู้จะเข้าเครื่องไหนเลยเรา เราจะช่วยตอนใกล้เต็มหลอดนะครับ 15% ด้านโน้นมีคนรอช่วยไหมน่าจะมีนะ รอบนี้น้องฮันไม่ลุมนะครับก็โอเคอยู่ กูอย่างรู้10วิ จ่ายบิงเลยนะเพื่อเขาอะ เอาลูกลักบี้ไปให้เพื่อนครับ ให้ตีเลยอ่ะ ผมไม่ตีนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า เขาไปไหนอะ89ครับ89จะมีใครซ่อมอยู่ไหมเนี่ย มีใครซ่อมไหมอะอยากรู้ตอนนี้มี ไม่มีใครซ่อมนะครับโอเคเราต้องไปซ่อมละ คนป่าเราช่วยเพื่อนนะครับโอเคโอเคเก็ตละเก็ตละไม่มีใครซ่อมนะครับตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่มีใครซ่อม เราต้องเข้าเครื่องรหัสแล้วล่ะเราต้องถอดรหัสแล้วมีเพื่อนรอช่วยอยู่6ครับ ถ้ามัวแต่วิ่งช่วยเพื่อนก็ดีนะแต่ว่ามีโอกาสที่เพื่อนจะบินนะเครื่องไม่ลดนะ11ครับ 24ครับ นี่ก็ช่วยเต็มหลอดเกิน30ครับ38ครับ เราไม่ใช่สายซ่อมนะแต่ว่าไม่มีใครซ่อมนะครับ48ครับ ไปสิครับผม ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน เขาพังเครื่องนะครับ โดนตีซะแล้วเราเสียนายไปเถอะ เดี๋ยวนายบินนะ ปึ๊บปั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 ๊บพับไม้ให้หมดครับไม้เท่าไหร่มีของเราของ51% ครับ เครื่องที่เราซ่อมเดิมไว้เขาก็ไม่ได้ไปเก็บนะครับ ไม่มีใครถอดรหัสนะครับพอเราไม่ถอดปุ๊บทุกคนก็ไม่มีใครถอดรหัสแล้วหรือเปล่า นี่ถ้าเปลี่ยนนี่3เครื่องแล้วนะ คือตอนนั้นโอ้โหเครื่องใหม่ คือเครื่องริม ท้ายเรือ ซ่อมไปได้เยอะแล้วนะครับแต่ว่าเขาพังอะนะ โอ้โห จะมีใครมาช่วยเราไหม ไปต่อครับไปต่อขอบคุณครับ เครื่องเตรียมรหัสพร้อมแล้วครับ ชันแรงอยู่ไหนอะ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ซื้อของนานนะเราเนี่ย น้องนักคริกเก็ตเหรอ คริกเก็ตนั่งไปแล้วนะครับผม บินแล้วครับผม หนึ่ง สาวน้อยไม่รู้บินหรือยังบินครับสาวน้อยบิน ทางลับ ยังไม่มีไม่เปิดนะครับทางลับยังไม่เปิด ผู้อย่างรู้ออกได้ครับ สาวน้อยออกได้ไหม ทางลับเปิดแล้วครับ ปึ๊บไข่แข็ง หมอออกได้สาวน้อยเกาะน้ำหอม น้ำหอมสาวน้อยหลุดออกได้ไหมใช่หลุดหน้าประตูหรือเปล่า หลุดหน้าประตูครับ ต้องบอกว่าเกมนี้ตึงนะครับน้องฮันไล่ดีนะครับ